ถ้าเป็นลูกคนเมืองกินแกงหอยไม่ได้ อะไรออกจากคุ้ม
เฮาบ่ฮู้ว่าหอยมันแบบหัวกระดองขนาดนี้นะทุกคน
หัวกระดองเลยนะ เปลือกหอย
ใช่
เขาจุบไปจ้างหรอบุ้ง
อันนี้กินได้เป็น 10 อันอะ อันนี้กินได้หนึ่งอันอยู่
ถ้าตัวใช้พลังงานในการดูด ดูแกงหอย มันพลังปอดเยอะ
ฟังเสียง เอฟซีบ่ฮู้จักกำเมืองอันไหนบอกมาได้นะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะเอาไปบอกในคอมเมนต์เนาะ แล้วก็
เอฟซีคอมเมนต์มาถาม
นั่น คอมเมนต์มาถามว่าบ่ฮู้จักกำไหน บอกมาเป็นภาษาไทยแล้วเฮาจะแปลเป็นภาษาเมือง ไปดูคลิป Pakbung family ในยูทูบกะ ตี้ ผักบุ้งตอนเด็กสอนอู้กำเมือง
ไป ไม่ไปละ
วันนี้ไปก่อนนะเจ้า
ไปละ สวัสดีเจ้า ล้างถ้วยก่อน อิ่มละ
ล้างถ้วย ล้างถ้วย
ล้างถ้วย ล้างถ้วย